สวัสดี ทุกท่านในการเข้ามารับฟังการอ่านดวงชะตา ของอาจารย์อลิสา เศษฐคำนะคะ บางท่านยังไม่เคยเจอ บางท่านก็เจอมาแล้ว ก็ขอขอบคุณมากที่ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษ ลัคนาเมษค่ะ วันที่ สิบสอง กันยายน นะคะ วันนี้วันที่ หก กันยา ออกคลิปวันนี้วันที่ หก กันยา แล้วดาวประจำตัวของท่านวันที่ สิบสอง กันยายน ดาวประจำตัวของท่านหมายถึงหัวจรดเท้าของเรา เข้าตำแหน่งเสื่อม นะคะ คำว่าประ คือความไม่สมบูรณ์ คนเกิดวันอาทิตย์ ก็พลังอำนาจนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะลดลง ใครที่มีหน้าที่ในการจัดการบริหาร ก็เพลาๆในการสั่งการ คนเกิดวันจันทร์สุขภาพ คนเกิดวันอังคารตัวคุณเป็นหลัก แล้วก็คนรอบข้างอาจจะไม่ได้ดั่งใจ คนเกิดวันพุธกลางวันโชคดีรีบเร่ง คนเกิดวันพฤหัสบดีงานนะคะ คำว่างานไม่ใช่งานที่แปลว่ากินเงินเดือน หรืองานที่แปลว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างแล้วได้ประโยชน์อย่างเดียว เพราะมันมีเด็กด้วย อ่า หน้าที่ของเด็กคือเรียนหนังสือ อ่า อาจจะขี้เกียจเกินไปหรือเปล่า ครูบาอาจารย์สั่งการบ้านแล้วไม่ทำ พ่อบ้านแม่บ้าน อ่า ภารกิจหน้าที่คุณอาจจะเบื่ออาจจะเซ็ง หรืออาจจะมีภาระบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้จัดการในสถานการณ์ของครอบครัวไม่ได้ผลไหม นะคะ หรือที่บอกว่าถ้าเกษียณแล้วครับอาจารย์ ก็อาจจะรู้สึก บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยจะดีต่อชีวิต ก็คือต้องดูแลตนเองนั่นแหละค่ะ คำว่างาน แล้วในฐานะที่ทำวิจัย นะคะ ทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับสภาวะการทำงานของผู้คนมา มันมีการแยกย่อยงานเป็นสองอย่าง กว้างๆที่เรารู้กันก็คืองานทางโลก แล้วก็งานทางธรรม ทางโลกก็คือการหากินหาอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็งานทางธรรมนะคะ งานทำงานทางธรรมคือสภาวะจิตใจของผู้คน นะคะ จิตใจของผู้คน อันเนี้ย ก็คือ ตามหลัก สามสิบเอ็ด ภพภูมิใช่ไหมคะ เราแบ่งแยกย่อย โลกกัน โลกเทวดา โลก มนุษย์ โลกของเดรัจฉานอย่างเงี้ยค่ะ จิตใจของมนุษย์ทางธรรมอะค่ะที่อยู่ในร่างก็จะแตกต่างกันออกไป นี่คือหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกันนะคะ แล้วก็งานทางโลกก็คือการทำมาหากินน่ะ แล้วงานทางโลกมันไม่ใช่แค่งานทำมาหากินอย่างเดียว มันหมายถึงงานที่เกี่ยวกับการหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วย หน้าที่เป็นหัวหน้าลูกน้องด้วย ดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีและทุกคนที่ฟังเรื่องงาน และโดยเฉพาะดาวคนเกิดวันพฤหัสบดีที่กำลังค้างคำทำนายอยู่ สภาวะการทำงานบริหารจัดการบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ดั่งใจ คนเกิดวันศุกร์เรื่องเงินเรื่องทอง คนที่มีเงินมีทองแล้วก็คือเรื่องความสุข ความสุขอาจจะเหือดหายไป ทั้งนี้ทั้งนั้น ดิฉันทำนายภาพรวมไม่ได้เอาดวงของใครมาเจาะ มันจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ สำหรับท่านที่มาเม้นว่าโอ้ยไม่เห็นตรงเลยก็ไม่ได้ทำนายดวงคุณขออนุญาตบอกกล่าว ถ้าอยากให้มันตรงมากที่สุดเท่าที่จะตรงได้ให้มาตรวจดวงชะตาซึ่งดิฉันเก็บค่าครูทุกคน เก็บค่าวิชาทุกคนแม้แต่เพื่อนของตนเอง เพราะ การดูดวงคือการดูกรรมค่ะกรรมคือการกระทำ คนเกิดวันเสาร์ บารมีก็ถูกลดทอน หรือ ท่านกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า อาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มันกระเตื้องให้ชีวิตเจริญเติบโต ก็คงจะมีเรื่องบางสิ่ง คนเกิดวันพุธราหู หนึ่งทรัพย์สิน สองบางคนสูสีกับคนเกิดวันจันทร์อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือ คำว่าทรัพย์สินก็คือสูญหายเสียหายก็ขอให้ระมัดระวังทรัพย์สินที่มีอยู่ในตัว แล้วก็ ในฐานะที่คนเกิดวันพุธราหูเนี่ยเป็นสายหนี้สิน ใครที่มีปัญหาเรื่องเรื่องทรัพย์สินที่เกี่ยวกับหนี้กับสินอยู่ให้พิจารณานะคะ อันเนี้ยแค่ภาพรวมของการที่ดาวประจำตัวของท่านเข้าสู่ตำแหน่งเสื่อมแล้วก็ตำแหน่งเสื่อมไม่พอ ไอ้ตรงเนี้ย มันคือ เราไปอยู่ในที่อื่นพลังของเราลดไม่พอนะ เรายังไปนั่งปั้นจิ้มปั้น <laughs> อยู่ในบ้านของคนอื่นอีกอ่ะก็หมายความว่าเราเป็นรอง ดังนั้นใครมีสถานการณ์อะไรให้แก้ก็แล้วแต่ให้นั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆ นะคะนั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆใครที่มีมีเรื่องมีราวมาก่อนหน้าหน้านั้นนะคะหน้าก่อนคำทำนาย ก็ขอให้ ให้อย่าแรงนะคะ เพราะมันแรงไม่ได้อยู่แล้ว แรงไปแล้ว คุณก็ถูกย่อยสลาย ดังนั้น ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมากที่สุด กว่าจะออกนะคะ ตำแหน่งนี้ก็คือจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ พอวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมดาวอังคารก็จะเข้าตำแหน่งเด่น แต่ก็ค่อยว่ากันในอนาคต ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเกิดวันอะไรก็แล้วแต่ดาวประจำตัวท่านเสื่อม ก็ขอให้ดูแลตนเอง แล้วที่สำคัญพื้นดวงชะตาของท่านก็มีเรื่องมากกว่าที่ดิฉันทำนาย แต่นะคะ มันมีแต่แต่แต่ มันมีดาวตัวหนึ่งนะคะ เข้ามาบ้านตนเองในรอบปีก็คือดาวพุธ อ่า ดาวพุธ ดาวพุธเข้าบ้านตนเองเนี่ยค่ะ คือในเรือนเนี้ย มันหมายถึงอะไร ด้านดี มันหมายการถึง มันหมายถึงการบุกเบิก การลุย การสู้ การสร้าง ดาวประจำตัวของท่านอ่อนแอก็จริง แต่ท่านอาจจะ บางคนอาจจะนิ่งเงียบ นิ่งเงียบแบบอะไร กำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ กำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ อาจจะไม่เปิดเผยก็ได้นะคะ อาจจะ หรือถ้าบอกว่า โอ้ เงินนะ คนเกิดวันศุกร์ การเงินมันร่อยหรอ เพราะคุณเอาเงินไปสร้างบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะเป็นไปได้ ไปซื้อบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะเป็นไปได้ อันเนี้ยมองในทางดี สมมุติ คนเกิดวันอาทิตย์ที่บอกว่า โอ้ พลังอำนาจลดลงนู่นนี่นั่น แต่ดาวพุธซึ่งไปเชื่อมสัมพันธ์กับความดีความงาม คุณอาจจะได้รับ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์โดยที่คุณไม่นึกฝันก็ได้ คนเกิดวันจันทร์ โอ้ สุขภาพแย่ ชีวิตงนเงิน แต่มีพลังบางสิ่งบางอย่าง ยกให้ท่านเกิดความคึกคักคึกคืน คนเกิดวันอังคาร โอ้ ตัวเราคนรอบข้างนี่ มันมีเหตุบางสิ่งบางอย่าง เพราะท่านกำลังใส่ใจ ท่านกำลังใส่ใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ ที่จะเอาชีวิตไปทุ่มเทกับสิ่งนั้น หรือคนรอบตัวของคุณสมมุติว่าเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในครอบครัว เขาอาจจะห่างเหินคุณไปไหม เพราะเขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ ดังนั้นให้เข้าใจคนรอบข้าง คนเกิดวันพุธกลางวัน โอ้โห ตอนนี้ทำไมรู้สึกคึกคักมีพลังมากเลย ทำไม เฮ้ย ทำไมเราอยากจะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง อยากจะสร้างบางสิ่งบางอย่าง อยากจะลุยบางสิ่งบางอย่าง อยากจะเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง ก็ขอให้ใช้โอกาสนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีงานภารกิจหน้าที่มีปัญหาใช่ไหมคะ แต่ มีคนเห็นค่าคุณ โดยที่เขาไม่บอกก็ได้ หรือผู้ใหญ่กำลังซุ่มดูคุณอยู่ ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าทำไปก็ไม่มีใครเห็นค่าหรอก อย่า อย่าคิดอย่างนั้น จงลากขาไป จงทำไป ถ้ารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลีย ก็ฮึดสู้ ฮึดสู้ในฐานะที่คุณเกิดเป็นคนวันพฤหัสบดี คุณจะต้องเข้าใจจุดหนึ่งว่า คุณก็ไม่ใช่คน คุณก็ไม่ใช่คนระดับเล็กมาเกิดน่ะ คุณ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย มันมีดาวขันติบารมีเป็นแบ็คหลัง คือขันติในความอดทน บางคนความอดทนอดกลั้นน้อย ก็ลากขาความอดทนอดกลั้นไป เป็นการฝึกขันติบารมีคือความอดทนอดกลั้นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเฝ้ามองคุณดู หรือถ้าคุณบอกว่าทำไปแล้วมันจะได้ผลไหม มันรอให้ผลอยู่ เอาอย่างนี้นะคะ ตามดาวนะ ตามดาวในภาพรวมนะคะ ตามดาวในภาพรวมนะ <laughs> ที่ฉันไม่ได้ดูดวงคุณนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับใครไง คนเกิดวันศุกร์ โห การเงินเสียหายเลย เพราะคุณอาจจะเอาเงินไปซื้อ ไปสร้าง ไปซ่อม ไปทำบางสิ่งบางอย่าง หรือรู้สึกว่าชีวิตมันขาดความสุขจังเลย เพราะคุณกำลังไปหมกมุ่นบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอย่างเดียว คือเราไปหมกมุ่นนะคะ เราไปหมกมุ่น เราจะไปทำ เราจะไปลุย เราจะไปสร้าง เราจะไปซ่อม เราจะไปเคลียร์ ความสุขก็เลยวางไว้ก่อน กินน้อยนอนน้อยไหม อ่า หรือบางคนทุ่มเทให้กับการทำบางสิ่งบางอย่างไหม ถ้าเป็นเด็กนักเรียน โอ้ อ่านหนังสือหนักเลย มันจะสอบแล้ว นี่เดือนอะไร เดือนกันยา เดือนกันยา มันมีสอบไหมล่ะคะ สอบไฟ สอบมิดเทอมเหรอ สอบกลางภาคอย่างนี้เหรอคะ ประมาณนั้นไหม เออ ก็อาจจะต้องอดตาหลับขับตานอนอย่างนี้เป็นต้น คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์นี่มีปัญหาใหญ่เลยนะคะ มีปัญหาใหญ่เลย นอกจากพลังคุณภาพดาวเสื่อมแล้วนะคะ ดาวเจ้ากรรมนายเวรยังเข้าบ้านนำเรื่องมาให้ปวดหัวนะคะ ก็ดูว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรในส่วนของรายบุคคล คนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหู คือหนึ่ง ถ้าบอกว่าคุณค่าเราหมด ไม่มีคนเห็นหัว ทรัพย์สิน มีปัญหา แต่การที่ดาวพุธเข้าบ้านตนเองอ่ะ มันหมายถึงแรง แอคทีฟ คือบางคนไม่ได้ดูดวง สมมุติบางคนไม่ได้ดูดวง โอ้ทำไมชีวิตมันยุ่งยากจังเลย แต่ความเพียรพยายามของคนนั้นนะคะ ท่านก็ยังทำอยู่นะคะ คือหลายคนไม่ได้ดูดวง แล้วก็มองว่าการดูดวงเนี่ยเป็นเรื่องของความงมงาย ในเรื่องของความงมงาย แต่ดิฉันก็เหมือนที่บอกนั่นแหละ โอ้ยกมือท่วมหัวเลย สาธุ ช่างเป็นบุญเหลือเกินนะคะ ดังนั้นทุกวันเกิดระหว่างดาวประจำตัวท่านเดินเสื่อม แต่ดาวตัวหนึ่งกลับมีพลังเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าท่านจะไปเข้มแข็งในเรือนที่เสีย มันก็มีส่วนลบต่อคำทำนายหรือไม่ เพราะท่านเข้าตำแหน่งบ้านตนเอง แล้วเป็นนายกรัฐมนตรีไม่พอควบกระทรวงกลาโหมอีกเป็นต้น อ่า สองตำแหน่ง ดังนั้นพลังดาวมันจะเยอะมาก ด้านร้ายล่ะ ด้านร้ายล่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ พลังอำนาจหมด อ่า แล้วก็มันจะมีปัญหาในเรื่องการเงินการทองไหมนะคะ มันยังมีอีก อืม คนเกิดวันจันทร์ โอ้โห สุขภาพงอนแง่นละ ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจอีก คนเกิดวันอังคาร ตัวเองก็ไม่ได้ดั่งใจ ฮึดสู้ แล้วก็เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค เบาๆ ใจเย็นๆ เขาเกิดวันพุธกลางวัน โอ้โห ขาลุยเลย คนเนี้ย นู่นนี่นั่น แต่ตัวเองหวังมากไปไหม รู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้เราทำไปเนี่ย มันตรงทางที่คิดหรือเปล่า คนเกิดวันพฤหัสบดีที่บอกว่า เอ้ย ทำไปเถอะงานน่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือใครก็แล้วแต่เอ็นดูอยู่ ก็ระวัง มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย สำหรับดวงบางคนนะคะ คือมันจะออกหัวออกก้อยไง มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของส่วนบุคคลอีกทีหนึ่ง คนเกิดวันศุกร์ที่บอกว่าการเงินการทองเอาไปซื้อทรัพย์ซื้อสินสร้างนั่นสร้างนี่ เราสร้างแล้วอะ มันจะพังไหม แล้วลงทุนไปอะ มันจะได้ไหม อีก อีกอย่างหนึ่ง พอเกิดวันเสาร์โอ หมดพลังอำนาจไม่พอ ปัญหาอุปสรรคขวางกั้นอีก บางคนอาจจะแก้ปัญหาแล้วได้ดีก็ได้ คนเกิดมาพูดกลางคืน พูดกลางคืน เหมือนที่บอกทรัพย์สินไหม รู้สึกคุณค่าในตนเองลดไหม รู้สึกเหี่ยวเฉาไหม แต่ว่า หรือทำไมถึงเหี่ยวเฉา เพราะไปทำอะไรที่ ที่ไม่ได้เรื่องไหม มีอีก หรือที่ทำทำไปอ่ะ ผลมันไม่งอก หรือตัดสินใจถูกไหม อันเนี้ย ก็คือช่วงดาวในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วมันมีดาวอีกตัวหนึ่งก็คือดาวเกต เกตยก นะคะ เข้าไปทับดาวมฤตยู วันที่ สิบสาม นะคะ สิบสาม กันยา สิบสาม กันยาเนี่ยดาวเกตเข้ามาปะทุกันที่ ราศีพฤษภแล้วก็ชนกับดาวคู่เนี้ย ดาวคู่นี้ค่ะ มันจะมาส่งเสริม ถามว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันไหม พลวัตในการเปลี่ยนแปลง มันจะเด่นชัดมาก ดาวเกตเดินไม่ผิดปกตินะคะ หกสิบ วันนะคะ หกสิบ วันก็คือสองเดือน อ่า นับจากนี้ต่อไปนะคะ ดวงส่วนบุคคล แล้วก็ ดวงส่วนบุคคล แล้วก็ดวงเมืองดวงโลก เรื่องระบบเศรษฐกิจ เรื่องการเงินการคลัง นะคะ ทุกคนจะเห็นเด่นชัดมาก เห็นเด่นชัดมาก ดังนั้นถึงแม้ว่าดาวประจำตัวของท่านจะเดินเข้าเสื่อม แต่ว่าระบบการเงินการคลังไม่ว่าส่วนบุคคลก็แล้วแต่นะคะ มันจะมีการกระเพื่อม ถ้า พี่ทรัมป์ ท่านทรัมป์ นะคะกำลัง กำลังกำลัง ทำบางสิ่งบางอย่างกับเศรษฐกิจของดวงเมืองดวงโลกอ่ะมันจะเห็นเด่นชัดเลยว่าจะไปต่อหรือไม่ ส่วนบุคคล ท่านกำลังสร้างผลรายได้อะไร บางคนอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงาน นะคะ มันมีโอกาสเจริญเติบโตแค่ไหน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน นะคะ ท่านจะเห็นผลเด่นชัดอ่าถึงแม้ว่าดาวประจำตัวท่านจะเสื่อมนะ นะคะ ไปหกสิบวัน ดูซิว่าระบบเศรษฐกิจทั้งการเมืองโลกแล้วก็กระเป๋าเงินของคุณ มันจะมีเรื่องดีหรือเรื่องเสีย แล้วดาวการเงินของคุณไปไหนอะ วันที่สิบหกกันยายน นะคะวันที่สิบหกกันยายน ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์ถามว่ามันเป็นเรือนภพที่ดีไหมมันเป็นเรือนภพที่ดีแต่ธาตุดาวท่านไม่ให้ก็หมายความว่าการเงินการทองของคุณคุณต้องระวังหน่อยแล้วในอนาคตนะคะ ดาวศุกร์ท่านจะเดิน ดาวศุกร์ท่านจะเดินเสื่อมหลังวันที่สิบเอ็ดตุลาคมดังนั้น ถ้าคุยเรื่องการเงิน ดาวประจำตัวคุณเสื่อมไม่ได้แข็งแรงคึกคักคึกคืนเอาปฏิวัติการเงินการทองการคลังอยู่ดังนั้น เรื่องการเงินการทองของชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณจะต้องพิจารณาอย่างมาก ใครที่มีหนี้มีสินบอกว่าจะหากินน้ำบ่อหน้า เตรียมตัวเตรียมใจ ใครที่บอกว่าสายการลงทุน การลงทุนแล้วจะทุ่มข่าวนี้นู่นนี่นั่น จงระมัดระวังให้ดีนะคะ ช่วงหนึ่งที่ดาวศุกร์เข้าตรงนี้ที่ดิฉันบอกว่าระบบการเงินการคลังของโลกอ่ะมันจะมันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะโอ้โหแบบทองคำขึ้นนะคะ อ่าทองคำขึ้น แล้วก็ระบบเศรษฐกิจโอ้ก็ไหลลื่นพอสมควร แต่หลังวันที่ สิบหก กันยายนศุกร์เข้าตรงนี้นะคะ ดาวศุกร์ธรรมชาติของท่านเป็นธาตุน้ำ แต่ตรงราศีสิงห์นะมันคือธาตุไฟ มันจะทำให้ร้อนระอุ มันจะเหมือนน้ำต้มเดือดอะไรประมาณนี้ ดังนั้นการเงินนะคะ สภาวะของความรักความอบอุ่นด้วย ก็ไม่อยากจะให้หวังนะคะ ไม่อยากจะให้หวัง แต่ให้ประคับประคอง เพราะดาวประจำตัวของคุณก็เสื่อมนะคะ แล้วมองด้านลบดาวเจ้าดาวเรือนแห่งปัญหาและอุปสรรคก็เข้าบ้านตนเอง จะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะ ในช่วงกลางกันยายนนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือน ก็ขอให้ทุกท่านอยู่แบบเรียบง่าย ระมัดระวัง ประคับประคองค่ะ